เราอ่านมาถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็ กำลังจะขึ้นสมการนี้ใช่ไหมเดี๋ยวทวนแถวนี้นิดนึงนะครับ หัวข้อนี้มันเป็น effectiveness นะครับประสิทธิผลแล้วก็อัตราการฆ่าใช่ไหม บอกว่า เขาพบว่าความเข้มของ หลอดไฟอะนะครับที่อยู่ในข้อเสนอของผู้จำหน่ายทั้งสองเจ้าเนี่ย มัน ดูละมันมากเกิน พอแหละนะครับมากเกินพอเนาะ ในการที่จะฆ่า ไอเชื้อโควิดอันนี้นะครับ ได้เกิน 90% นะครับ เขา คำนวณเช็คอีกทีหนึ่งเนาะตัวบริษัทที่ปรึกษาที่เป็นผู้เขียนบทความนี้นะครับเขาก็ทำการคำนวณ เช็ค ผู้จำหน่ายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ บอกว่า โดยเงื่อนไขที่เขาใช้ในการคำนวณก็คืออันที่เราคุยกันเมื่อตอนท้ายคราวที่แล้วครับ ที่ว่า สมมุติว่า ในช่อง plenum เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่องที่อยู่ ในตู้ AHU อีกทีหนึ่งนะครับในช่องนั้นนะถ้าเกิดมันมีความกว้าง2 ฟุตเนี่ยเขาก็เอาหลอดไฟไว้ตรงกลางนะครับ เนาะ แล้วก็ ยิ่ง plenum มันยาวเท่าไหร่นะครับก็ โดสของรังสีที่มัน ได้รับเนี่ยนะกับอัตราการ ฆ่าเชื้อโรคเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้า plenum มันสั้นนะครับ ก็จะทำให้ไอระยะเวลาสัมผัสของเชื้อโรคกับแสงมันน้อยนะครับ ก็เลยจะต้องใช้หลอดที่มีความเข้มสูงขึ้นนะครับเนาะเพื่อจะให้ได้ อัตราการฆ่าเชื้อโรค เท่ากับกรณีแรกนะครับเท่ากับกรณีที่ plenum มันยาวนะครับ สูตรนี้นะครับพูดถึง survival rate ก็คืออัตราการรอดชีวิตนะครับ ซึ่งเหมือนคราวที่แล้วผมจะโม้ไปแล้วใช่ไหมที่ว่าถ้าเกิดอัตราการรอดชีวิตคือตัวนี้แปลว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากได้อัตราการรอดชีวิตน้อยๆใช่ไหม แล้วก็ ถ้าเราเอา1ลบอัตราการรอดชีวิตก็จะมอง คล้ายๆกับว่าเป็นประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อนะครับ เขาบอกว่า อัตราการรอดชีวิตเนี่ยเป็นไปตามฟังก์ชันนี้ e ยกกำลังลบ kit นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ แวบไปพลอตกราฟให้ดูนิดนึงเดี๋ยวแชร์รูปให้ดู อันนี้ นะ คืออันนี้ผมพอดกราฟ เพื่อดูว่ากราฟที่เป็น y ยกกำลังยก y เท่ากับ e ยกกำลังลบอะไรสักอย่างหนึ่ง หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับกราฟมันหน้าตาอย่างนี้เนาะ ก็คือในขณะที่ x เดินไปอ่ะ y ก็จะลดลงแบบโฮภาพเลยเนาะลดแบบ exponential ครับลดปื๊บแล้วก็ ค่อยๆเดินอย่างช้าๆละคราวนี้ก็จะมุ่งไปสู่จุดอิ่มตัวอะไรแบบนี้นะครับ ก็ <coughs> แปลว่ามันจะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งอะ ที่เมื่อเลยไปแล้วอะ เมื่อเลยไปแล้วก็ เท่ากับว่าเราก็ได้ประสิทธิภาพ 100% ไปละไม่จำเป็นจะต้องเดินไปอีกนึกออกไหมมันก็จะมีจุดที่เรียกว่า จุดอิ่มตัวอยู่จุดหนึ่งนะครับ โอเคไหม ให้เห็นทรงก่อนนะว่ากราฟไอ e ยกกำลังลบอะไรบางอย่างเนี่ยทรงมันประมาณนี้นะครับ ทีนี้กลับไปที่บทความ ดู KIT มีอะไรบ้างนะครับ K ตัวนี้คือ ค่าคงที่นะครับ ใช้ในการ คำนวณค่า inactivation rate ก็คือค่าที่ อัตราในการยับยั้งไม่ให้มันออกฤทธิ์นะครับก็คือการฆ่าเชื้อนั่นแหละนะ แล้วก็ บอกว่าเป็น species dependent ก็คือค่า K นี้ขึ้นอยู่กับชนิด หรือสายพันธุ์ของเชื้อโรคเนาะ เชื้อโรคคนละชนิดกันก็ มีค่าคงที่ตัวนี้คนละตัวนะครับ <coughs> ทีนี้ค่า K ที่เขาวัดได้นะครับสำหรับกลุ่มที่เป็นโคโรนาไวรัสเนี่ย จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ จุด 025 ถึงจุด 0038 นะครับ โอเคนะก็ รู้ว่ามีค่า K นะครับ แล้วก็มีค่า I นะครับค่า I คือความ ประมาณว่าเป็นความเข้มของ รังสี UV ที่ปล่อยมาจากหลอดไฟนะครับ และ T ก็เป็นเวลาเนาะ <coughs> ทีนี้ เราสร้างความรู้สึกกับสมการนิดนึงก่อนนะ คือพวกค่า KIT เนี่ย ทุกตัวเลยนะ ถ้าค่ายิ่งมากใช่ไหม แปลว่าเส้นกราฟก็จะยิ่งตกลงเร็ว นึกภาพออกไหมครับ นึกออกไหมคือไอ้กราฟเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะคือยิ่งมันตกลงเร็วๆก็ยิ่งดีถูกไหมล่ะเพราะว่า มันจะได้รีบๆฆ่าเชื้อให้หมดใช่ไหมอัตราการรอดชีวิตมันจะได้รีบรีบ เรียกว่าเป็นศูนย์เร็วๆอะว่างั้นนะครับ ทีนี้อยากจะได้ S เป็นศูนย์เร็วๆก็ต้องใช้ K ใช้ I ใช้ T สูงๆเนาะซึ่งถ้าแปลเป็น เหตุการณ์จริงมันก็สมเหตุสมผลใช่ไหม ย้อนจากตัว T ก่อนก็ได้นะ คือถ้ามันมีเวลาสัมผัสเพื่อฆ่าเชื้อนาน ก็ ถูกต้องใช่ไหม ไอ S ตัวนี้ก็จะวิ่งเป็นศูนย์เร็วใช่ไหมครับI นะครับ I คือความเข้มของ รังสีของ UV อ่ะ ยิ่งสูงก็ยิ่งดีใช่ไหม S ก็ตกลงเร็วๆใช่ไหม หรือว่าค่า K ของเชื้อโรคเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพูดถึงมัน ก็คุมได้แค่2ตัวนี้นะ ความเข้มยิ่งเยอะยิ่งดี เวลาสัมผัสยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เขาก็บอกว่าการดูโดสนะครับ คือค่า I คูณ T เนี่ยดูโดสอันนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ geometry ของตัวตู้ส่งลมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะ กว้างยาวสูงของมันนะขึ้นอยู่กับมิติของมันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของมันนะครับถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆ คือขึ้นอยู่กับขนาดของตู้ AHU นะครับ ขึ้นอยู่กับค่าการสะท้อนแสง ค่าการสะท้อนรังสีของพื้นผิวนะครับ แล้วก็ เวลาสัมผัสนะครับ resident time ก็คือเวลาที่เชื้อโรคกับรังสีสัมผัสกัน เขาบอกว่า เออ มันไม่ง่ายแบบนั้นนะ it's not simple นะครับ คือเขาบอกว่าไอการที่จะระบุ determine นี่คือ ระบุหรือบ่งชี้ใช่ไหม การที่เราจะกำหนดหรือระบุโดส I คูณ T เนี่ย มันไม่ง่ายนะครับ it's not simple นะครับ ซึ่งเขาก็ขยายความต่อว่าค่า I คูณ T เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ลักษณะทางกายภาพของตู้ส่งลมเย็น ผิวสะท้อนการสะท้อนของผิวนะครับ แล้วก็เวลาสัมผัสนะครับอ่ะเขาบอกว่าการหาค่าตัวนี้มันไม่ง่าย ตามที่ ASHRAE บอกนะครับ according to ASHRAE ตามที่ ASHRAE บอกนะ แม้ว่าการคำนวณโดสเนี่ยมัน appears quite simple คือดูเหมือนจะง่าย นะครับ แต่ว่าการใช้งานของมันอะ can be complex ก็คือแต่การใช้งานจริงของมันอะโอ้จริงๆก็อาจจะซับซ้อนมากเลยแหละนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ เรารู้จักตัวย่อตัวนี้เปล่าวะเนี่ย e จุด g จุดเนี่ย แล้วก็คอมมาเนี่ย อันนี้ย่อมาจาก exempli gratia นะเป็นภาษา ละตินนะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า for example ก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่เราคำนวณโดสนะครับ ที่ได้รับโดยเชื้อ โดยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะจุลินทรีย์นะ microorganism ซึ่งมันวิ่งตาม tortuous path วิ่งตามเส้นทางที่อันนี้ผมเดานะผมไม่รู้จักคำนี้นะ น่าจะหมายถึงเส้นทางที่มันคดเคี้ยวอะนะครับ ผ่านอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับ ที่ ก็เข้าใจว่ามันคงเขาคงยกตัวอย่างว่าโอ๊ยพอไปเจอหน้างานจริงอ่ะที่แบบเส้นทางการไหลของอากาศเส้นทางการเดินทางของเชื้อโรคพวกนี้ เกิดมันเดินทางผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวอ่ะมันก็จะคำนวณยากนะครับ เนาะเขาก็บอกว่าให้ไปดู เอกสารอ้างอิงที่1นะครับหน้า 62.1 นะครับ เราก็ไปรูดไปดูข้างล่างว่าไอ้ reference 1มันคืออะไรว่าอะไรเงี้ยนะก็ เขาบอกให้ไปดูเอกสารอันนี้นะครับ ASHRAE Handbook นี่แหละ เนาะ หน้าแรกเลยแหละถ้าอย่างนั้นนะก็คือบทที่ 62.1 ก็คือ หน้าที่ 62.1 ก็คือหน้า1ของบทที่ 62 นั่นแหละนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ผมเดาว่ามันแปลว่าคดเคี้ยวนะทอทัสเนี่ย ผมไปเปิดดิกแป๊บนึงได้ไหม มันคาใจแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะบอกว่าผมเดา ถ้าเกิดผมเดาถูกผมจะบอกว่าผมเดาว่าอะไร นี่แหละเดาถูก มันแปลว่า twist and turn ก็คือนั่นแหละก็คดเคี้ยวเลี้ยวลดนั่นแหละนะครับ ผมเดาจากคำว่า torture ผมไม่รู้ว่าพวกคุณรู้จักคำว่า torture หรือเปล่าไม่รู้ T O R T U R E torture torture แปลว่าทรมานอ่ะ ผมก็เลยเดาว่าคำว่า tortuous ตัวนี้มันน่าจะแปลว่า บิดบิดไปบิดมาคดเคี้ยวอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันก็ให้เซนส์เรื่องทรมานอ่ะเวลาเราทรมานใครมันก็ ใช่ไหมเราก็ต้องไป บิดแขนบิดขาเขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เพราะนั้นก็สมการดูง่ายแต่การใช้งานจริงไปเจอหน้างานเส้นทางหรือท่อที่มันคดเคี้ยว หรือไปเจออุปกรณ์นู่นนี่นั่นขวางเกะกะเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการยากไปแล้วนะครับ ทีนี้ ในเอกสารของ vendor A นะครับผู้จำหน่าย A เนี่ย ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ มิตินะครับหรือว่าขนาดของ plenum ก็คือห้อง ไอห้องเล็กๆในตู้ลมที่เราดูกันคราวที่แล้วนะครับ ให้ข้อมูลเรื่องนี้มานะครับขนาดของ ช่องว่างในตู้ลมนะครับ ให้ข้อมูลเรื่องอุณหภูมิอากาศ ความเร็วอากาศ ระยะเวลาในการสัมผัสนะครับ แล้วก็ UV dose นะครับก็คือให้ตัวเลขพวกนี้มานะครับ แต่ว่า ไม่มีผู้ขายคนไหนเลยนะครับเนี่ย neither vendor ไม่มีผู้ขายคนไหนเลยนะครับ ที่จะให้ รายละเอียดการคำนวณโดสมานะครับ นะซึ่งรายละเอียดการคำนวณโดสเนี่ยมันก็ต้องไปสัมพันธ์กับ output ของ lamp ก็คือไปสัมพันธ์กับ รังสีที่หลอดไฟมันปล่อยออกมาใช่ไหม ที่ระยะทางที่เป็น ระยะอ้างอิงนะครับ เนาะเพื่อที่จะได้ คล้ายๆคำนวณได้อะว่า คำนวณทางคณิตศาสตร์ได้อะว่า ด้วยเวลาและระยะทางเท่านั้นเนี่ย มันจะมีโดสเท่าไหร่นะครับนะจากเนี่ยจากมิติของมันนะขนาดกว้างยาวสูงของมันนะครับ จากข้อมูลและการสะท้อนของมันนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ โอเคไหมคือเขาให้ตัวเลขมาแต่ว่าก็ไม่ให้รายละเอียดการคำนวณมา ทีนี้ไอ้ที่ผมเดาไว้คราวที่แล้วน่าจะถูกเนี่ยที่เขาบอกว่า lamp output at a reference distance เนี่ยก็คือ เขาคงบอกว่าความเข้ม เวลาเขาบอกว่าหลอดอันนี้มีความเข้มรังสีเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าเขาวัดความเข้มนั้นที่ระยะทางเท่าไหร่ จากหลอดซึ่งเป็นจุดกำเนิดแสงนะครับ ซึ่งอย่างตรงนี้ที่เราไปอ่าน footnote คราวที่แล้วอ่ะ ก็คือ นี่ ที่บอกว่า ความเข้มของหลอด 420 ไมโครวัตต์อันเนี้ย เขาต้องวัดที่ ระยะทาง 1 เมตรห่างจากหลอด เนาะจะได้เป็น reference เดียวกันเวลาเราบอกว่าเฮ้ยหลอดอันนี้มีความเข้มเท่าไหร่โน่นไปวัดที่ระยะห่างออกมาจากหลอด 1 เมตรนะให้มันเหมือนเหมือนกันจะได้เทียบกันได้ว่า หลอดยี่ห้อไหนมันให้ความเข้มมากน้อยกว่ากันนะครับ ก็ตรงกับตรงนี้เนาะ output at a reference distance นะครับ อ่ะ มี vendor A นะครับ ก็บอกเราด้วยวาจาเนาะ orally ก็คือบอกด้วยวาจานะครับ ว่าเอ้ยเขาใช้ไอ้นี่เว้ย rule of thumb เนาะก็คือใช้ หลักว่า หลัก การประมาณเอาอะนะครับ ก็คือกะกะเอาแหละไอ้คำว่า rule of thumb นี่คือกฎหัวแม่มือใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นภาษาผมเอง rule of thumb แม่งก็คือตัวเลขมั่วๆตัวหนึ่งอะนะครับ ก็ใช้การประมาณการเอาเนี่ยเขาก็ใช้เลขนี้ 15 วัตต์ต่อตารางฟุต หรือว่า 20 วัตต์ต่อตารางฟุตนะก็ใช้เลขอยู่ในช่วงนี้นะครับ โดยประมาณจากอะไรประมาณจาก coil area ก็คือ พื้นที่ของคอยเย็นนะครับ โอเคเนาะ เขาบอกว่า ถึงแม้ว่านะ while ในขณะที่ใช่ไหมแต่ผมพูดเป็นอีกคำหนึ่งว่าถึงแม้ว่านะถึงแม้ว่า ไอ้ตัวเลขเนี่ย rule of thumb พวกนี้นะไอ้พวกตัวเลขมั่วๆตัวเลขวิเศษพวกนี้นะมันจะมีประโยชน์นะครับ มันจะมีประโยชน์ ในการประมาณการงบประมาณนะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับนี่ด้วยความสะอาดของผิวหน้าคอยนะครับ มันก็ไม่สามารถเอามา ใช้ในการเนี่ย คำนวณค่า อัตราการฆ่าเชื้อของไวรัส ได้คือเขาเรียกว่าอะไรมัน คือมันดีในการกะคร่าวๆใช่ไหมว่าจะใช้หลอดไฟขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะกี่วัตต์ ความเข้มแสงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็คือใช้ในการ คำนวณงบประมาณเนาะตอนที่จะแบบเสนอราคาประมูลงานอะไรแบบนี้ แต่ว่า ในเชิงเทคนิคแล้วเขาบอกว่าเลขตัวนี้มันก็ประมาณว่าหยาบไปอ่ะคือมันไม่พร้อมอ่ะมันหยาบไปที่จะเอามาใช้ ในการคำนวณจริงๆว่าเฮ้ยอัตราการฆ่าเชื้อโรคมันเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ว่าพอจับใจความได้เนาะ ทีนี้ เรานี่ก็คือผู้เขียนนี่แหละครับบริษัทที่ปรึกษาของผู้เขียนนี่แหละก็เลยเนี่ยครับก็เลยเช็คเนาะก็เลยคำนวณเช็คดูนะครับ ใช้ Air Handler ก็คือใช้ AHU ใช้ตู้ส่งลมที่ Vendor A เสนอมานะครับ ใช้ เนี่ยแหละสูตรข้างบนเมื่อกี้นะครับ survival rate formula เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ใช้ ตัวเลขนะครับ ไอความเข้ม UV อ่ะ มาจากผู้ผลิตนะครับ ที่ระยะเนี่ย1 เมตรห่างจากแลมนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วลมนะครับตามที่ออกแบบนะครับ แล้วก็ สมมุติให้หลอดไฟอ่ะ อยู่ตรง อยู่ภายใน ช่องพลีนัมที่ มีขนาด2ฟุตที่ยาว2ฟุตนะครับ แล้วก็ มี ช่องว่าง ของหลอดไฟเนี่ย533 มิล <coughs> นึกภาพตามออกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมพยายามจะนึกภาพอยู่นะ พลีนัม ยาว2ฟุต ก็คือ2ไม้บรรทัด2ฟุตนี่คือกี่นิ้วอะ24แล้ว21นิ้วแล้วหายไปไหน3นิ้วเนี่ย หลอดไฟใหญ่ขนาด3นิ้วเลยเหรอ ถึงได้เหลือช่องว่างแค่ 21 นิ้ว อันนี้ไม่ค่อย get อันนี้มันน่าจะมีรูปให้ดูแต่ว่าโอเค ก็ตามนี้ก็คือมีหลอดไฟอยู่ในช่อง plenum นะครับ เขาบอกว่าถึงทีนี้แม้ว่าจะไปดูที่นี่ครับ จุดที่ไกลที่สุดนะครับ farthest point ไปดูจุดที่ไกลที่สุดจาก หลอดไฟเนาะก็คือที่ระยะ 1 ฟุต นะครับ แล้วก็ worst case scenario เอ้ย worst case condition ก็คือสภาพการที่แย่ที่สุดเนาะที่ มีความเร็วลมสูงสุดนะครับ แล้วก็ มีค่า K ต่ำสุดนะครับ อันนี้คือ worst case ใช่ไหมก็คือกรณีที่ ค่า K ต่ำๆใช่ป่ะ มันก็ทำให้ S แย่ใช่ไหมหรือว่าความเร็วสูงๆก็คือทำให้ เวลาในการสัมผัสมีน้อยนะครับ ก็คือกรณีแย่สุดเนี่ยเขาพบว่าอะไรครับ we found that ความเข้มของรังสี UV เนี่ย ก็ยังมากเกินพออยู่เลยนะครับ more than sufficient นะครับ มากเกินพออยู่เลย ถ้าเกิดจับที่อัตราการฆ่าเชื้อโรคเนี่ย 90%นะครับ เขาลอง extrapolate คือลอง คำนวณให้เลยไปอีกนะครับ extrapolate ก็คือคำนวณให้เลยช่วงที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็ลองไป extrapolate การคำนวณนี้ดู แล้วก็เพื่อจะเช็คว่า ไอ อะไรอะ ความผิดพลาดอะที่อนุญาตให้มีได้อะ allowance เนี่ยนะครับ คือความผิดคือถึงแม้จะเผื่อไปอีกนะ คือคำนวณให้เผื่อไปอีกอะก็ไอเนี่ยความเข้มของหลอดไฟที่เลือกมาก็ยังมากเกินพออยู่ดีนะครับ คือคำนวณแย่ที่สุดไปแล้ว แล้วก็ยังคำนวณให้มันแย่ไปกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอ้ยังแบบเหลือเฟือครับประมาณนั้น นั้นโดยสรุปย่อหน้านี้ก็คือ ย่อหน้าก่อนหน้าเขาบอกว่าไอ้ vendor สองเจ้านี้แม่งมั่วมานะครับ ก็คือ เลือกขนาดของ lamp มาแบบ ใช้เลขหยาบๆประมาณการมา มี vendor A ให้ตัวเลขให้วิธี คิดมา vendor B แม่งไม่มีอะไรเลยมั่วมานะครับ แต่ว่าบริษัทที่ปรึกษาก็มาคำนวณ recheck อีกทีหนึ่งปุ๊บบอกว่าโอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวนะกำลังคิดว่าจะหยุดตรงนี้ดีไหมพอดี มัน 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ถ้าอ่านตรงนี้มันก็จะ ยาวไปนิด เดี๋ยวไว้มาอ่านต่อดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เกินเวลาไปเยอะ โอเค ช่วยจำหน่อยนะ เราถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ที่เขาพูดว่าหลอด UVGI สามารถติดตั้งได้ทั้ง upstream และ downstream นะครับ ก็คือติดไว้ได้ทั้ง ก่อน และหลัง cooling coil นะครับ แล้วก็ มีความเห็นหลากหลายเลยแหละว่าเอ้ยอันไหนที่มันจะดีกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาต่อตรงนี้นะครับ